โอเคนะครับผมก็ได้มาร้านไอติมที่มันแปลกมาก
IceDea
รู้ไหมเรามาร้านที่แปลกมากเพราะว่ารู้ไหมแทนที่มันจะเป็นไอติมปกติเราก็สามารถเลือกไอติมปกติได้แต่มีไอติมมีไอติมที่มาสามารถเป็นรูปร่างด้วยเดี๋ยวนี่ไง
อ่า เจ๋งมากเลยนี่
นี่มีไข่มุก
โอ้โห เป็นรูปถ้วยเลยนะปึ๊บแล้ววันนี้แม็กจะลองอะไรจ๊ะ
วันนี้หนูจะลองไซบีเรียนส่วนคุณกระปอมก็ลอง
อ้าวเราสั่งมาแล้วจ่ายตังค์แล้วด้วยอ้าย
นี่
น่ารักมากอันนี้ของอาย
ใช่ไหม น่ารักอะไซบีเรียนขอเก็บกล่องได้ไหมอยากเก็บอะ
ว้ายอันนี้โกลเด้นได้เลยอะ
น่ารักอะ
ไปหาที่นั่งกันดีกว่า
โอ้ my god เหมือนมาก
หยิบขึ้นมาเลยถอดแมสได้ถอดแมสได้
แต่หนูคิดว่าตามันน่าจะกินได้นะตามันเนี่ย โอ้ยแข็งโป๊กเลยไอติม
อ่ะลองชิมดูระวังแมสหล่น
โอ้ยอยากนู่นฉี
sorry อ่ะไหนหันมาดูสิ หันหน้าน้องให้ดูหน่อยหันหน้าน้องมาให้ดูหน่อย
ขอเรียนหน่อยนะจะไป ขอเรียนหน่อยนะเบกกี้ขอกินหน่อยนะ โอเค คือพอดีว่าที่บ้านมีมีตุ๊กตาหมาที่เป็นไซบีเรียนพอดี
อืมเอาเรากล่องหล่นอีกแล้วตามสไตล์น้องแม็ก และอีกตัวหนึ่งก็คือ
ของคุณกระป้อม
โอเคแม็กกินก่อนรีวิวรสชาติสิของแม็กเป็น
อร่อย
รสชาติ chunky milky ว้ายไซบีเรียนโดนกิน อร่อยไหมครับ
อร่อย เหมือนซูรี่หูขายเลย
เขาเก่งเนาะทำได้เหมือนมากเลยเนาะ
อัน เลียเด็กๆ
ถ้ามีลูก้าคงดีเนาะ
ใช่ถ้ามีหมาเป็นเฟรนช์บูลด็อกคงดี
ใช่ นี่ของไอเป็นโกลเด้นน่ารักมาก
แถมลูกตาเหมือนจริงด้วยนะดูสิลูกตาเหมือนจริงมาก
โหเหมือนมากเลยอ่ะ กินได้ด้วย เจเดน
ไปดูลูกตาสิ
โอเค
ของฉันสีของผมสีฟ้าของคุณกระป้อมสีอะไร
อร่อย อร่อย อันนี้เป็นรส
คุณกระป้อม
รส Earl Grey
ถึงไม่เอาอย่างนี้ล่ะตึ๊บเอาอย่างนี้
อ่ะมาเลียหน้ามันก็เป็นเดี๋ยวคุณต้องเลียไอติมค่ะ ไม่ใช่ไอติมเลียคุณ ถึงแม้ไอติมจะเป็นหมาก็ตาม <laughs> หวัดดีเธอหวัดดี ไปหวัดดี
แต่มันยังไม่ละลายมันก็ยัง